สวัสดีครับ FC ครับ โอ้ย พี่น้อง อันนี้ฮู้บ่ครับ แม่นหยังครับ เห็ดดอกไม้นะครับผม เห็ดดอกไม้หรือว่าเห็ดมันปูนั่นเองนะครับ แล้วก็จะมีเห็ดปวกไก่น้อยนะครับ นี่ครับ นี่เล็บผมดำบ่นี่ เห็ดปวกไก่น้อยนี่ครับ ถ่ายกลางคืนเด้อครับ มันก็เลยเป็นแนวนี้ครับ แล้วก็เปิดแฟลช ธรรมดานี่ ถ้าถ่ายกลางวันนี่มันสิสีเหลืองสวยนะครับ ไปเก็บมาอยู่โคกนะครับ อยู่สวนนะครับ มื้อนี้ผมไปเฮ็ดฮั้ว ก็เลย ลูกสาวกับแฟนก็เลยไปเก็บครับ มันหลายครับ เนี่ย เห็ดปวกไก่น้อยก็เมื่อยแหน่ มันน้อย <laughs> แต่ว่าเห็ดมันปูนี่สิเก็บง่ายอยู่ดอกครับ ดอกก็ใหญ่อยู่นะครับ หรือเห็ดดอกไม้นะครับผม แอดมินก็เคยกินมาตั้งแต่ยังน้อยนะครับ พ่อใหญ่แม่ใหญ่ พ่อแม่เพิ่นเคยพากินนะครับ แล้วก็ไปศึกษาดูในข้อมูลอินเทอร์เน็ต แหล่งข่าวต่างๆ นะครับ แหล่งความรู้ต่างๆ เขาบอกว่าเป็นเห็ดที่กินได้นะครับ อร่อยนะครับ ก็เป็นอันชัดเจนว่ากินได้นะครับ คือเห็ดดอกไม้นั่นเองนะครับผม เห็ดดอกไม้บ้านเฮานะครับ ถ้าไปเบิ่งเป็นภาษากลางเพิ่นเอิ้นว่าเห็ดมันปูนะครับ เนี่ย ธรรมดาจะเป็นสีเหลืองสดนะครับ แต่ว่ากล้องผมมันบ่เหลือง อันนี้สิเป็นเห็ดปวกไก่น้อยเด้อครับนี่ อุ้ย มื้อนี้ก็ออกหลายครับ จนคร้านเก็บนะครับ นี่จนคร้านเก็บ มันดอกน้อย แต่ก็เสียดายครับ ก็เลยพากันเก็บ โอ้ พี่น้อง สวดจานผ่านเลยครับผม ว่าสิแกงแหละครับผม มันก็เฮ็ดได้หลายเมนูนะครับ บ่ว่าสิแกง หรือว่าสิหมกใบตองนะครับ หรือว่าอาจสิเป็นเจียวใส่ไข่ก็ได้นะครับ ถ้าแม่นมันน้อยนะครับ นะ เห็ดปวกไก่น้อยกับเห็ดมันปูนะครับเพื่อนๆ หรือเห็ดดอกไม้นั่นเองนะครับ อันนี้ล้างนะครับ ทำความสะอาดแล้วนะครับ เนี่ย พร้อมที่จะแกงแล้วนะครับ เพื่อนๆ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ถ้าแกงเห็ดแล้วสุกแล้วเนี่ย ผมสิถ่ายภาพลงให้เบิ่งนะครับผม โอเคครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ